หลายๆท่านนะคะก็ได้สอบถามเข้ามานะคะว่าเราดำเนินการยังไงในการนำโฉนดใส่กรอบใหญ่ขนาดนี้ เราจะมีการขยายภาพให้ได้ขนาด 20 คูณ 30 นิ้ว แล้วก็นำมาเคลือบเย็นด้วยฟิล์มลามิเนตตรามือคู่นะคะ ซึ่งเป็นฟิล์มที่ดีที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้นะคะ แล้วก็นำมาใส่กรอบหลุยสีทองนี้ ซึ่งมีอายุการใช้งานมากกว่า 30 ปีนะคะ แล้วคุณสมบัติของเขานะคะก็คือสามารถเช็ดได้นะคะ ถ้าเราเจอฝุ่นเจอเปื้อนมานะคะ เราก็สามารถเช็ดได้นะคะ อันนี้จะทดสอบให้ดูนะคะ ทดสอบอันนี้ก็คือ ป๊อกกี้ผสมน้ำอันนี้ผสมแอลกอฮอล์เล็กน้อยนะคะ อันนี้มันไม่มีกระจกนะคะ เพราะเราเคลือบด้วยฟิล์มลามิเนตอยู่แล้วนะคะ ตรามือคู่นะคะ นี่ นะคะอันนี้เราก็เช็ดได้เลยนะคะ อันนี้คือสามารถทำความสะอาดได้ง่ายนะคะ นี่ก็คือเป็นคุณสมบัติของเขานะคะ การเคลือบเย็นของฟิล์มลามิเนตตรามือคู่นะคะ และทีนี้ก็เป็นโฉนดของวัดศรีบัวที่เราจะนำมอบแล้วก็ถวายวัดศรีบัวในวันที่ 20 นี้นะคะ ที่ผ่านไปแล้วก็ประมาณ 6 วัดนะคะ ที่เราทำก็เป็นลักษณะนี้เหมือนกันนะคะ มีหลายคนที่สอบถามเข้ามาเราก็เลยมาเล่าให้ฟังว่าทำยังไงได้โฉนดใส่กรอบนี้นะคะสำหรับวันนี้ก็นำเรียนข้อมูลแค่นี้ก่อนนะ <laughs> ค่ะ ขอบคุณที่ทุกคนติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ